ก็ไม่คิดว่า 98 บาทจะได้เรียนขนาดนี้นะครับ
ได้เรียนเนื้อหาที่อัดแน่นมากๆ
หลังจากเรียนจบอะค่ะ สามารถมียอดขายจริงนะคะ บนโลกออนไลน์นะคะ
โอ้โห คอร์สนี้คุ้มสุดๆค่ะ 98
สวัสดีครับ ชื่อชนครับ อายุ 39 ปี อาชีพทำสวนครับ
ชื่อเกรซค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ยุทธชัยอิสรภาพนะครับ ประกอบอาชีพในส่วนของงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์
ครูไผ่ข้าราชการครูที่หารายได้กระเป๋าที่ 2 จากช่องทางการขายของออนไลน์นะคะ ก็เลยลงเรียนคอร์สนี้ค่ะ ปรากฏว่าเราได้เรียนตั้งแต่เกี่ยวกับการสร้างเพจนะคะ แล้วก็การเขียนคอนเทนต์เรียกลูกค้าค่ะ
วันแรกก็รู้สึกโหประทับใจมากๆเลยจากคอร์ส 98 นี่คือคิดว่าคุ้มมากๆตั้งแต่วันแรกนะคะ
วันที่ 2 ก็ได้เรียนของเทคนิคในเรื่องของการยิงแอดโฆษณา
การยิง ad โฆษณาที่ไม่เคยทำเป็นจนวันนี้ก็ทำเป็นแล้วนะคะ และก็เรียนเกี่ยวกับแนวทางการตลาดออนไลน์ที่ทำให้รู้ว่าสินค้าที่เราขายอยู่นั้นจะสู้สินค้าที่โลกชอบได้หรือเปล่า
ส่วนวันที่ 3 ก็จะได้เรียนในส่วนของ เทคนิคการขายของออนไลน์นะครับ และก็ยังได้เรียนนะครับ การเปิดร้านบน IG นะครับ การแต่งภาพ ด้วยมือถือนะครับ แล้วก็ยังได้เรียนนะครับ การสร้างตัวตนเป็นเน็ตไอดอลบน TikTok นะครับ
ที่สำคัญเขามีคลาสแถมเกี่ยวกับการตลาด0 บาทให้ค่ะ IG Marketing TikTok Marketing แล้วก็การแต่งภาพแต่งวิดีโอนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมี skill ในการทำการตลาดออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆได้มากขึ้น
มีพี่เลี้ยงส่วนตัวดูแลนะคะ มีคลิปให้เราด้วยนะคะ หลังจากเรียนจบนะคะ เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มเลยค่ะ อยากเชิญทุกคนมาเรียนคอร์สนี้นะคะ
ผมใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักเลยครับ ในการจำหน่ายสินค้าให้กับคนทั่วประเทศได้รู้จักสินค้าเราครับ เป็นคอร์สที่ทรงพลังแล้วน่าเรียนมากที่สุดเลยครับ